สำหรับคนที่เกิดปีจอเนี่ยไม่ใช่เป็นปีฉลามนะครับ ปีจอก็คือปีหมา อาจารย์ชัยธรก็เป็นคนเกิดปีหมานะครับ อาจารย์เวลาจะซื้อลอตเตอรี่เนี่ยนะครับ อาจารย์ก็ใช้หลักสมพงษ์ตามหลักโหราศาสตร์จีน เพราะว่าการใช้หลักซื้อหลักสมพงษ์เนี่ยอาจารย์ก็ไปหลักใช้วิชานี้ แล้วเวลาไปซื้อก็มีถูกเลขท้ายเลขรางวัลกันหลายเบอร์แล้วนะครับ เพื่อที่จะเป็นรางวัลการเสี่ยงโชคของเราให้เรามีโอกาสได้ถูก มีอยู่ 4 ปีนะครับที่เป็นดวงสมพงษ์กับคนปีจอหรือปีหมาเรา นั่นก็คือ 1. คนปีจอนะครับหรือปีหมา 2. คนเกิดปีขานหรือปีเสือ 3. คนเกิดปีมะเมียหรือปีม้า และ 4 ที่ขาดไม่ได้ก็คือคนเกิดปีเถาะนะครับ 4 ปีนี้เป็นปีที่เกื้อหนุนเป็นปีสมพงษ์ให้กับตัวดวงของเรา เพราะฉะนั้นแล้วลองไปซื้อลอตเตอรี่ตามนักษัตริย์นะครับที่อาจารย์แนะนำไป คุณมีโอกาสที่จะถูกรางวัลจากลอตเตอรี่ใหญ่และน้อยเลยทีเดียวตามกำลังบุญของเรานะครับ แล้วพบกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ วันนี้อาจารย์มีข่าวดีมาเล่าให้ฟังครับ สังคมเราทุกวันนี้คือโลกแห่งการแข่งขัน เราต้องเตรียมตัวเตรียมกายเตรียมใจให้มีศักยภาพสูงสุด ชื่อของเราชื่อของลูกหลานเรานั้น มันต้องฟังแล้วติดหู ความหมายต้องดี เสริมโชค เสริมลาภให้มีสง่าราศีอักษรต้องดี ความหมายก็ต้องดีด้วย ใครที่เรียกชื่อเราเหมือนเขาอวยพรให้เราทุกๆ ครั้ง ยิ่งเรียกชื่อเราบ่อยๆ เราก็ได้รับการอวยพรบ่อยๆ เลย แล้วเราจะไม่โชคดี ไม่ดวงดี ไม่ดวงเฮงได้อย่างไร เช็คชื่อฟรีปรึกษาได้ฟรี ส่งวันเดือนเวลาเกิดชื่อและนามสกุลให้อาจารย์ตรวจเช็คว่าชื่อที่คุณใช้อยู่นั้นเป็นมงคลเสริมดวงคุณหรือไม่ มาที่ @lucky.789